หายใจลึกๆนะครับหายใจลึกๆนะครับ
โครงการชลประทานปทุมธานี เกษตรจังหวัดปทุมธานี สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ปทุมธานี โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเป็นบริการไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนสุนัขและแมวนี้ไม่จำกัดจำนวนนะคะวันนี้นะคะ
ครับ
ไม่จำกัดจำนวน แต่ว่าในการ
วัคซีนนะฮะเฉพาะวัคซีน
ไม่ค่ะ แต่ทำหมัน
จึงได้ร่วมกันจัดโครงการเร่งรัดกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
ว่าที่นี่เราได้เตรียมรายชื่อไว้ครบสิบท่านแล้วนะคะวันนี้ถ้าท่าน
เตรียมรายชื่อไว้แล้วนะครับหลายท่านเดินทางมา
เดินทางออกไปดูภารกิจด้านนอกนะคะบางท่านออกไปดูภารกิจด้านนอกนะคะ
ครับ
ก็จะ ไม่พบนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมอบพร้อมกันนะคะ
มอบพร้อมกันนะครับมอบ
จำนวนห้าร้อยซองนะคะ
ครับ
ไข่ไก่แพ็คละสิบฟองจำนวนสี่ร้อยแพ็คนะคะ ก็มาแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะสำหรับกรมประมงนะคะ ก็จะมาแนะนำนะคะ เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะคะ
ถือค้างไว้ก่อนนะครับ
ถือค้างไว้ก่อนนะคะ จะได้จับภาพสวยงามนะคะ
ให้สื่อมวลชนได้จับภาพก่อน
ค่ะก็ในชุดแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นเกษตรกรรมเจ็ดนะคะ ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้าใช้ของเทศบาลเมืองลำสามแก้วนะคะ รวมถึงในเพจ เฟซบุ๊กของเทศบาลเมืองลำสามแก้วด้วยนะคะ
ยังอยู่ในตำแหน่งนะครับ แล้วก็พี่น้องหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตร และพี่น้องชาวเทศบาล เมืองลำสามแก้วที่เคารพทุกท่าน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตร ที่วันนี้นะครับได้ มาลงพื้นที่ทุกหน่วยงาน จริงๆแล้วเนี่ยกำหนดการเดิมนั้นเนี่ยผมจะมาทำหน้าที่ แต่เนื่องจากว่าสถานการณ์ทางการเมืองนั้นมีความเปลี่ยนแปลง ด้วยความรับผิดชอบในฐานะที่ ผม นั้น เป็นผู้ที่เริ่มต้น ในการที่จะจัดให้มีงานในวันนี้ เป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะที่ผมได้เคยกำกับดูแลกรมปศุสัตว์ หน้านี้เป็นหน้าร้อนซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโรคสัตว์ ไม่ว่าจะเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้า นะครับแม้กระทั่งแมวเองสัตว์เลี้ยงทั้งหลายเองเนี่ย ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยเราจะต้องมีความระมัดระวังมากขึ้น โครงการรณรงค์ในการฉีดวัคซีนและทำหมันเนี่ยเป็นโครงการให้บริการโดยกรมปศุสัตว์ ขอบคุณเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์นะครับที่วันนี้ได้ได้นำเจ้าหน้าที่ได้นำสัตวแพทย์ พร้อมบุคลากรของกรมปศุสัตว์มาให้บริการ ขอบคุณไปยังพี่น้องชาวเทศบาลเมืองลำสามแก้ว ที่ได้เข้ามาร่วมโครงการนี้และเป็นโครงการที่ดีๆนอกจากนั้นส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรที่ผมเคยกำกับดูแลนั้น ได้นำผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลผลิตทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ปลาไม่ว่าจะเป็นการให้บริการต่างๆตลอดจนการรับเรื่องราวร้องทุกข์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของพี่น้อง ชาว เทศบาลเมืองลำสามแก้วให้มีความสะดวกสบายและก็ได้รับบริการจากรัฐอย่างเต็มที่